สวัสดีค่ะ ครั้งที่ หกสิบเจ็ด นะคะ กราบพระ บัดนี้วันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหกแปด เป็นวันครั้งที่ หกสิบเจ็ด ที่ข้าพเจ้านางสาว Uza Mardnork ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด พุทธานุสติ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. แปด ธรรมานุสติ Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. เก้า สังฆานุสติ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ สิบ รัตนสูตร ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเกสเพวะภูตาสุมาณาภวันตุอโถปิสักกจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมทัสสเพเมตังกโรธมุนิ มานุสยาปชายาทิวาจารโตจะหารันติเยพลิงตัสมาหิเนรัคคทะอัปปมตา ยังกิจิวิตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมัง อัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอตินะสัจเจนะสวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชคา สักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะส มัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุยัมพุทธเสโถปริวันนะอีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสะโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสตาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยา สุขัตตสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภาลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทัตเหนานิกามิโนโคตมัสสาสะนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงพุชฌามานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุยทินทคีโลปทวิงสิโตสิยาจตุพิวัตเตปิอสัมปกัมปิโยตถุปมังสปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติ ภุสัปปมัตตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหนตุ สหาวสทัสสนะสัมปทายะตยสุธัมมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะ ศีลพตังวาปิยทัตถิกินจิจตุหปาเยหิจะวิปมุตโตชะจาภิฐานานิอภโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ กินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทธาเจตสาวาอภโพโสตัสสะปฏิชทายะอภัพพตาทิฏฐปทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ วานัปปะคุมเพยะถาภุสิตะเคคิมหานะมาเสปะทะมัสมิงคิมเหตถุปมังธัมมวรังอเทสยิ นิพพานาคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัติโหนตุวโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนภิชาอวิรุณิชันทาฉัพพันธิ ฉับนิพพันติทีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุญญาณิทัพพุตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนามัสสามาสวัติโหตุ ยานิทัพพุตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนามัสสามาโสเทโหตุ ยานิทัพพุตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนามัสสามาโสเทโหตุ สิบเอ็ดอาตานาติยาปริบทย่อสัพพะโรคามินิมุตโตสัพพสันตาปวสิโตสัพพะเวรามติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะ สัพพิติโยวิวัชตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวะมันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสะนิจจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง สิบสองอาทิตยาปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหเสนาตตะโขภควาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตังกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุงวินภิกขเวอาทิตังรูปาอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขีนาโทสกีนาโมหขีนาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสกิหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยา อุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขีนาโทสกีนาโมหขีนาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสกิหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวัฏามิ คานังอาทิตังคันธาอาทิตังคานาวิญญาณังอาทิตังคานาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังคานาสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขีนาโทสกีนาโมหกีนาอาทิตังชาติยาชรามรณเน ชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวัฏามิ ชิวหาอาทิตาลสะอาทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตัง เกนะอาทิตังอาทิตังราคะขีนาโทสกีนาโมหขีนาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปยาเสหิอาทิตติวัฏามิกายโยทิโตโพธพาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตัง อาทิตังราคะขีนาโทสกีนาโมหขีนาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตติวัฏามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยา อุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขีนาโทสกีนา โมหขีนาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสกิหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวัฏามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินติรูเปสุปินิพพินติจักขุวิญญาเนปินิพพินติจักขุสัมผัสเสปินิพพินติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยา อุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินติ โสตสมิงปินิพพินติสัทเทสุปินิพพินติโสตวิญญาเนปินิพพินติโสตสัมผัสเสปินิพพินติโสยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินติฆานัสมิงปินิพพินติคันเทสุปินิพพินติฆานะวิญญาเนปินิพพินติฆานะสัมผัสเสปินิพพินติ ยัมปิทังฆานะสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินติชิวหายปินิพพินติละเสสุปินิพพินติชิวหาวิญญาเนปินิพพินติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินติกายสมิงปินิพพินติโพธเพสุปินิพพินติกายวิญญาเนปินิพพินติกายสัมผัสเสปินิพพินติยัมปิทางกายสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินติมนัสมิงปินิพพินติธัมเมสุปินิพพินติมโนวิญญาเนปินิพพินติมโนสัมผัสเสปินิพพินติยัมปิทางมโนสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินตินิพพิทังวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทตายาติปชนาติติอิธรรมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุอิมัสมิงจะปนายปะนะเวยกรณสมิงพัญญามาเนตัสสะภิกขุสหัสสะ อนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ สิบสามอนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสียังอิสิปตเนมิ ขทาเยตัตตะโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันมาเตสีรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจยิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานายิทังรูปังอภทายสังวัตยะ ลัพเพทะ